ส่องชุดอาฟเตอร์ปาร์ตี้วุ้นเส้นแซ่บเกินต้าน จนเจนนี่คอยดูแลปิดให้ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าสาวป้ายแดงวุ้นเส้นวิริฒิพาที่ล่าสุดนั้นควงแฟนหนุ่มนักธุรกิจไฮโซนิกธนภูมิกุล แต่งงานสุดโรแมนติกเมืองโพรวองซ์ประเทศฝรั่งเศส ซึ่งมีเพื่อนๆพี่น้องไปร่วมงานแต่งจำนวนมากเลยล่ะค่ะ และในช่วง อาฟเตอร์ปาร์ตี้ ก็มีช็อตที่แฟนคลับเห็นแล้วต่างใจฟู และชื่นชมในมิตรภาพเพื่อนรักของพวกเขา ที่ทางด้านเจนนี่เทียนโพธิ์สุวรรณคอยปิดชุดให้วุ้นเส้น เพราะชุดของเจ้าสาวนั้นเซ็กซี่มากๆนั่นเองค่ะ ช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่แฟนคลับเห็นแล้วต่างก็ใจฟูกันเป็นแถวเลยล่ะค่ะ มิตรภาพของทั้งคู่น่ารักมากๆเลย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ